พอครับรูป harmoni from e x i t r กชาหมูแดงรูปต่อไปนี้ตัวไหนคือหมูเดงสวยซีเฮ้ยต้หมูแดงเฮ้เยะมกเตเแมกเตเมเกี สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับวงสุดฮอตนะครับ Wolf How Harmony สวัสดีครับสดีครับ Wolf How Harmony from x t c a p e คนโดยวจิครับปองกินะครับปอฮิโรตะครับปองสุซูกิครับก่อนอื่นอยากทราบที่มาของวงนี้ก่อนว่าที่มาของชื่อ ウこの名前は僕たちのボスでもある HIRO さんからつけていただいた名前であの僕たちがオーディションの頃にヒロさんから見た僕たちはなんかこう一匹おかみみたいに感じていたらしくでその一匹おかみの一人一人の人生が重なることで生み出すハーモニーっていうのはすごく強いメッセージが込められるんじゃないかというところからあのウルフハルハーモニーと名付けていただきました。 ทราบว่าแต่ละท่านมีบ้านเกิดอยู่กันคนละจังหวัดความแตกต่างของบ้านเกิดที่อยู่คนละที่กันเมื่อมารวมกันมีปัญหาในการทําง,งานหรืออะไรไหมครับ結構でもなんかうまくこうぴったり合ってるというかバランスがいいかもしれないですねあ <うん S 3> でもあれだ言葉方言だったりとか <あー S 3> その地方によっての鉛りみたいなものがあったりするので <うん S 3> その

全部日本語だから全然多分あとか言わなくて多分。キースさん。うん。I from Shizuoka Sh。s h i z u o マウント u n t Fuji。でな Mount f u j いや m t Fuji が一番だいいと思います。但わ、この曲はね、生えているブラジル、ブラジル Yes。ブラジルミックス。Shizuoka。I'm Sh born。s h i z u、uh, 5歳の時までブラジルに行きました。で、完敗し、あのジャパンしました。 僕は埼玉県出身なので川越にぜひ小江戸という日本,の日本のカルチャーがすごく体感江戸のカルチャーが体感できると思う昔のジャパニーズカルチャーがあの着物も着れるのでぜひ行ってみてください。一番アロイなのは

super free live live stage song live stage ต่อไปทิศอย่างเคียกมากทานูชิคัตตะかめちゃもしかったです。มาไทยคราวนี้ครับบูฟฮาวฮาร์โมนีมาพร้อมกับเพลงใหม่อย่างบาคุองซึ่งเป sí, yeah. ็นเพลงที่น่าสนใจมากมีการเปลี่ยนจังหวะดนตรีไปตลอดทั้งเพลงเลยผมอยากจะให้พูดถึงเนื้อหาของเพลงนี้หน่อยว่าเกี่ยวกับอะไรครับそうですねารบาคุองว่าあの僕たちのあの初のあのアルバムのリード曲になるんですけどもこの曲はあの まあ一番僕たちのこれまでの楽曲の中でも一番踊っているあの楽曲で激しいダンスを踊っていたりするんですけどもうそれこの楽曲には僕たちが通るから道を開けろっていうような僕たちすごいなんかこう新しいカルチャーっていうか新しいジャンルを僕たちが築き上げていくというような,なんかすごいメッセージが込められていてこの楽曲自体が僕たちにとって皆さんに送るなんかサプライズ。 プレゼントみたいな音楽になったら嬉しいなと思って今回は制作させていただきました。これからの僕たちに期待してほしいです。うん。ああ<ー>、面白い面白い。僕はエボリューションが好きですね。I like flower s o n g My favorite song is Kimi ga Iru Kara. Mm. Uh, this uh, song is love song. Mm. My favorite EXILE song is mm, I Wish for You. Yeah. Wish. <laughs> x i Tribe ที่มีสมาชิกอยู่ค่อนข้างเยอะแต่ว่า Wolf How Harmony มีสมาชิกแค่4คนเท่านั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดน่าจะเป็นหนึ่งในวงที่สมาชิกน้อยที่สุดด้วยนะครับดังนั้นการที่มีสมาชิกน้อยกว่าวงอื่นๆเนี่ยรู้สึกเป็นอุปสรรคในการทํางานไหมหรือว่าขึ้นเวทีเรารู้สึกเหงาไหมครับเだろ่見てる方が あまりこう迫力を感じじづらいいんじゃなかかとかその心配する部分はすごくたくさんあったんですけど今ではこうなんだろう4人だからこそ一人一人がよりこう目立つというか一人一人にゆるくできるしそれぞれがあのもっともっと大きく強くなっていけるなっていうのをすごく感じてるので逆に4人でよかったあ,あ,あとは「fromExileTribe」の4人組は初なので。 ผาได้ให้มีโอกาสเห็นทั้งสี่คนครับเวอร์เพลงภาษาไทยมาแล้วได้ได้ยินแล้ตกใจเลยเพราะว่าร้องภาษาไทยกันชัดมากๆนะครับอยากทราบว่าตอนซ้อมกันเนี่ยยากแค่ไหนกว่าจะร้องออกมาได้ชัดขนาดนั้นโอ่โたくさんしましたしたくさทีームの皆さんにも サポートしししていたただきまチームの皆さんにサポートしていただきましたけどそれこそ家とかでもうほんと繰り返しノートに書いてあの暗記したりとかあとは発音を耳で何回も何回も聞いてそれを書いてで自分で話してみたいなことはすごく意識しましたね。 1ぐらบรรยากาศการเล่นคอนเสิร์ตในไทยแล้วก็แฟนๆชาวไทยเป็นยังไงบ้างครับแตกต่างจากที่ญี่ปุ่นยังไงบ้างไทยเนอไลฟ์ว่าสุดยอดปะหยุ่นกิ๊กเうติเมจิเกอะท์ญี่เห็นว่าไปเทภ่มวไทยังหลายที่แยังมีหยที่แบบเนี้ยที่รับใจเป็นพิเศษไ้ย 好きなところは。<ー>タイガーパーク。ー虎にやっと会えたんで、<ー>昨,日昨日行って。すごいです。僕は夢一個からいました。行きたいところは。動物園。zoo。ああ、zoo。いや、やっちゃう、無断。 หมูแดงเายังยังไม่ได้เจอหมูแดงมาไทยบ่อยขนาดนี้นะครับดังนั้นจะมาขอทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความรู้เกี่ยวกับประเทศไทยดีแค่ไหนนะครับโดยการโจทย์ทั้งหมด10ข้อแล้วก็ให้เลือกระหว่าง A กับ B ใครตอบถูกมากที่สุดก็จะได้รับรางวัลไทยวูฟ l f งหนึ่งเดียวไปเลยครับโอ้เออดอามา i ท o l f King 一っそしたら MC で自己紹介で私はタイオルフキングって言うことですかいあ、ルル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 ルことですかルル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 あ、ルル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 ルあ、ルルあ、ルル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 あ、ルルあルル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 ル สองัโอสามคนตอบว่ามัสมั่นเผ็ดกว่าเออมีคนที่รอตอคนเดียวที่บอกว่าแกงเหลือง <B. S 1> เผ็ดกว่าซึ่งคำตอบนั้นก็คือบีโโกชมคะมัสนจะเป็นแกงที่มีความแบบหวานๆหน่อยเนาะที่สองเราอาจจะพบสัตว์ชนิดใด เดินเล่นอยู่ข้างทางในกรุงเทพเสียละโอเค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 โ่เคโอกคโงอเคโอเคโอคือตัวอเคิอตควทองข้อที่ออคอคคโอออโอเอครเเคเอคเเคเเเออ ต่อไปอ่าตะกี้บอกว่าเขาอยากเจอหมูเด้งใช่ไหมดังนั้นจะขอทดสอบกันหน่อยว่ารูปต่อไปนี้ตัวไหนคือหมูเด้งสวีสสีโอโอเคโอเคโอเคตัวที่โม้เนี่โอเคครับโอเคครับโอเคครับโอเคโอเคโอเคหนึ่งสองสาม โอ้เอ้ยยยยอยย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 ปยอยยยยอยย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 ยนยยยยยายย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 ยุยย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 สุยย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 ยอยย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 นยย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 บยยยยยยยนั่ยยยยยยยอยยยยยยย หน่งสองามโอ้โหเด่นเลยครับโฮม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 เราคิดว่าแปรนเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดครับแปรน โซซังโอ้โซซังเร็อเลอเพลินเพลินพออีกข้อต yeah. oh! ่อไปจะมีเพลงให้ฟังครับในฐานะนักดนตรีจะถามว่าเพลงใดมักจะเปิดในงานศพของประเทศไทยอ๋อโอ้สูสีเียเอว่าน่ากเรื่องที่เข้ามาน่าจะน

แบบวาก็ไทยเนี่ยชต่อไปมีคในภาษาไอทู่อยากใหที่ฟังแล้วคล้าาายภษญี่ป่นคร็คือคํากให้จ เซมักคื้เตะความหมายของมันคืออะไรในสองข้อนี้ข้อ A ก็คือคับแคบจนเดินไม่ได้ส่วนข้อ B ก็คือถ้าเดินเซเข้ามาหาจะโดนเตะเซมักคือเตะเซมักเตะเซมักเตเซมักเตะ One two three oh

เซมาุเต้เจแปนนิสคอเดีตัวละครนี้มีชื่อที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในไทยมันคือชื่ออะไรครับกอคือเอว่ากุนเชียงกุนเชียงบีว่าโงกุนโงกุนหนึ่งสองสามบีเอ๊ะ เซมักค <laughs> <c oughs> <laughs> ือเくて。เวลาที่อิ่มมากๆคนไทยจะพูดว่าอะไรเอว่าอิ่มจังบีว่าอิ่มคุ้งวันชื่อทรีโอว้าเราได้่จ้ เอเด่เยอยอ็นจัม <blunt animation> ต่อไปเป็นขนมในไทยที่ชื่อคล้ายๆขนมญี่ปุ่นอยากทราบว่าขนมชนิดนี้ในไทยเรียกว่าขนมอะไรนะฮะขนมหน้าตาแบบนี้สองอันนี้คือขนมเดียวกันนะเอียวะโมจิเบียวะมันจูอะไก่อนโิราดชิระวันทูทรีมาจิมาจเอเดซิ่งยา ยิ่งเจ้าตลอดหนุ่มโอเคขนมนี้ในไทยเรียกว่าโมจินะโมจิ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 โอเคมาถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อนี้ยากมากแม้แต่แม้แต่คนไทยเองน่าจะยังตอบไม่ได้โออ่ะข้อสุดท้ายได้3คะแนนนะครับข้อนี้ข้อนี้จะไม่ได้ยก AB นะครับจะให้ทายตัวเลขใครใกล้เคียงที่สุดได้ไปเลยนะครับ กรุงเทพมีชื่อเต็มที่ยาวมากๆชื่อเต็มของกรุงเทพนั้นมีทั้งหมดกี่พยางอวัอนนี้แม้แต่คนไทยก็ไม่รู้นะครับรู้กันไหมรู้กันไหมไทยจีโมใไม่รู้ยท,ย <laughs> ทยตัวเลขกันแต่ละคนเลยยาวมากยาวมากเป็นชื่อเมืองหลวงที่ยาวที่สุดในโลก <laughs> เมต็มว่ ไทยเดี๋ยวบอกคนละทุจริตเกลียดไม่มาเสกตัมาจินิชิมุระแต่อันนี้ยังยาวกว่าอ่ายาวกว่ามากยาวกว่ามาก20 20 13 31 25ขอบอกว่าไม่ใกล้เคียงเลยแต่ละคนเงั้นเดี๋ยวผมจะพูดชื่อเต็มให้แบบเร็วๆนะครับโอเคอ๋อ

ห0 50 50้าสิบห้า้าสิบอ่าน e วกรุ๊ปไม่น่าเชื่อมีคนหนึ่งที่ตอบถูกเป๊ะเลยเห้ออไยไย

โอ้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 อะมัตส์สเย้ทานมัตสสุดท้ายมีมมอะไรอยากจะฝากกับแฟนๆชาวไทยไหมครับ タイウォフキン、お願いします。ははいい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 つももも僕僕僕たたたたたちちちちちちののののこここととととををくくくくく見守っってててだださささありりがううごごございままままますすすすすれれかからら本当ににににめゃゃタタイイイイ大好ききでででんんララブブししし行思そぜひ足運おお願待ーン มองมช่วยบริสัทบางกอกกันเยกรุงเทพมหานครออมรัตนโกสินทร์มหินทรายุทธยามหาดิลกพบนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานออรพิมารอวตารสถิตสักกะทัตยะวิษณุกัมปรสิทธิ์